สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Crossfire Legends นั่นเองนะคะ เกมนี้เนี่ยเป็นเกม First Person Shooting หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นเกมยิงนั่นเองนะคะ คือแบบห่างหายไปนานมาก คือจริงๆ ถ้าเล่นด้วยคอมเนี่ยน่าจะกากมากนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเล่นด้วยมือถือไง มันก็เลยแบบ ว่าค่อนข้างเล่นง่ายนะ คือหลังจากเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เนี่ยดูดิ เลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย เลเวล แปด เลเวลแปดแล้วว่า คือเลเวลมันขึ้นง่ายไง เออ แล้วมันก็เล่นง่ายนะคะ เกมนี้ค่อนข้างค่อนข้างโอเคเลยอะเกมดีอยู่นะ แล้วก็ดูจากระบบแล้วก็ค่อนข้างสมดุลมากๆนะคะ อีกอย่างคือมันมีโปรด้วยอะ ไรโปรนะคะเกมเนี้ยซึ่งเห็นเขาบอกว่าระบบคุ้มกันเขาดีมากนะคะ ก็เลยไม่มีโปรนะคะ เพราะฉะนั้น ก็แบบเกมมือถือมันจะใช้โปรอีกเหรอวะ พูดแล้วก็ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเกมนี้มันเจ๋งยังไงนะ อันนี้พี่กูเล่นมาประมาณสักสองสามวันแล้วแหละ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูทีละอันเลยนะ อันนี้เป็น Battle ใช่ไหม Battle Mode แล้วมันขำตรงไหนหรือวะ มันพูดเป็นภาษาไทย <laughs> โคตรฮา คือพูดเป็นภาษาไทย นี่อยากได้ตัวละครผู้หญิงอะ ตัวละครผู้หญิงโคตรเมพอะอยากได้อะมันเท่ นี่แน่ เป็นไง เป็นไง ไปฮะ ไปฮะ นี่นี่นี่ คือมันเล่นง่ายตรงไหนรู้ไหมคือเราแค่เอาอะไรนะ เราแค่เอาปืนอะ เล็ง แล้วมันก็ยิงให้เลย เอ้ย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 จะจะนี่มีระเบิดนะคะ มีระเบิดนะคะ เราโยนโยนไปเลยไอ้โยนไปไหนอะ <laughs> ระเบิดตรงไหน บนนั้นไม่มีใคร นี่แน่นี่แน่นี่แน่อ้าวนี่เพื่อน เอ้าไม่ใช่เพื่อนเหรอ ไม่ใช่เพื่อนใช่ไหมไม่ใช่ เอ้าใครใครยิงตุแกแล้วแก มาแอบยิงข้างหลังอ่ะโกงเป้าเว เดี๋ยวเดี๋ยวโยนไปก่อนเผื่อว่าจะโดนใครสักคน โอ้โห <laughs> โดนนก โดนนกตรงนั้น มีนกแน่นอน เอ้ยเอ้ยเพื่อนนะเพื่อนโดนอีกคนนึงยิง มีเป็นไงโอ้ เมฟ เอ้ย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 มาสองมาสองเอ้า กระสุนหมดบ้างอะไรบ้าง อีนั่นใครอ้าอีนี่อีนี่ใคร ระยะใกล้ระยะโอ้โหเป็นไง เฮ้ยนี่เราไม่ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดายิงมันตรงนี้แหละโอ้โหยืนยิงกันตรงนี้ <laughs> ยืนนี่ถ้าใกล้ขนาดนี้ ไม่ต้องยิงก็ได้ไหม เดินไปเอามีดเสียบอ่ะเดี๋ยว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  นี่ยังไม่เคยลองเล่นมีดเลยนะมีด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอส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 มีดไหมมีด เฮ้ยนี่ไงมีดเออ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  ชนะแล้วไหม เฮ้ยกำลังมันเบย เฮ้ยไม่ธรรมดานะอยู่อันดับสามอยู่อันดับสามนะคะฆ่าไปแปดตายไปสองก็โอเค คนอื่นเขาปืนสวยกว่าเราเยอะเลยปะวะเฮ้ยเลเวลเก้าแล้ว คืออัพเลเวลง่ายมาก Battle ก็เป็นเหมือนโหมดเหมือนโหมดทั่วไปอะเนาะเหมือนโหมดแบบในเกม fps ทั่วไปมันก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคือโหมด Battle นะคะมันก็จะมีทีมแบบที่เราเล่นเมื่อกี้เนาะแล้วก็มีทีม train มี bomb นะคะมี special นะคะก็ มีโหมดย่อยอีกสี่โหมดแน่คือเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดู story ดีกว่า story นี่ชอบมากนะฮะชอบมากนะ จะเห็นว่าอันนี้ เล่นไปแล้วคือมันมีตั้งแต่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ด่านนะคะแล้วก็ถ้าเราผ่านด้วยแบบ เนี่ยผ่านผ่านแบบผ่านครบว่ามันต้องผ่านอะไรบ้างอะดาวถ้าดาวครบนะมันก็จะได้สามดาวนะคะ อันนี้พี่กูเล่นมา ถึงด่านบอสแล้วก็เลยจะมาอัดด่านบอสให้ดูนะคะนี่อุตส่าห์เก็บมา บอสมันต้องโหดแน่เลยอะว่าไหม
ฉันกำลังไป
ใครที่อยากรู้ story ก็ลองเข้ามาเล่นดูแล้วกันเนาะ ไปยังดาดฟ้าหรือเอ้ยโอ้โหโอ้โหเดินผ่านซอมบี้เฉย ก็คือเรายิงซอมบี้นะคะนี่นี่นี่เอาเป้าเอาเฮ้ยมันยิงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยยิงดิยิงยิงเอาชิบเป่งละ อ๋อนี่มันเป็นยิงแบบมันนวดอยู่ กดให้เป็นยิงแบบอัตโนมัติได้ชีวิตจะดีขึ้นนะฮะ แล้วเราก็เดินไปตามลูกศรนะคะมันมีลูกศรอยู่นะคะนี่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 เราต้องไป checkpoint เออ ยืนหยัดรอรับศึกหมายความว่าไง หมายความว่าไง จะมีตัวมา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหยืนอยู่เฉยๆไม่ได้เบย เอ้ยเอ้ยมีมีกระสุนให้เติมมาเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห ใจเย็นดิใจเย็น ใจเย็นนะ เติมบ้างอะไรบ้างโหลดบ้างอะไรบ้างเดี๋ยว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  เอ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นกระสุนแวบๆปะวะ นี่ปะนี่ไงเติมแวบนี่ โอ้โหมากัดอยู่ตรงนี้กัดทำไมเนี่ย โอ้ย ไอ้นี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ เปิดใช้งานปืน เอ็ม จี เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันยืนมองหน้ากันเต็มเลยแล้วตูก็ใช้งาน เอ็ม จี อยู่ นี่แน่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  อุ้ยมาเต็มเลยอ่ะอ้าใกล้แล้วใกล้ อืม โอ้ยโอ้ย เฮ้ยโกงปะเนี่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 ยโอ้ย อ้าอย่า โอ้โหอยากจะใช้ปืนนั้นมากปืนนั้นปืนนั้นขอใช้ปืนนั้นได้ปะ ขอใช้ปืนนั้นได้ปะน่าจะง่ายน่าจะง่ายขึ้นปะ ผ่านว่ะเฮ้ย <laughs> อีปืนนั่นก็ไม่ได้ใช้นะเดี๋ยวขอใช้หน่อยได้ปะอันนี้เหมือนจะเป็นบอสปะ เดี๋ยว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  ใช้ได้ไหมใช้ใช้ อ๋อมันใช้ให้เองอ๋อมันเปิดแล้วใช่ปะ เปิดแล้วอ้าวไม่ได้เปิดเหรอ อ๋อฉันต้องไปยืนอยู่ใกล้ๆใช่ปะ เอ้ยหมดหมด หมดกระสุนหมดเดินวนเดินหมุนมากอ้า อะไรของแกเนี่ยอย่า นี่แหละนี่แหละนี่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 แต่ถ้าสมมติว่าเรายืนนิ่งๆใช่ไหมคะมันก็จะยิง ปืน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  อ้าอย่าสิ ให้ฉันเปิดใช้งานปืนหน่อยได้ไหมอ่ะ ยิงหัวดิลูกยิงหัวลูกกุ๊กกูยิงหัวลูก ยิงหัวไม่ค่อยโดน อ้าอย่า ยังเปิดใช้งานปืนไม่ได้เลยจะยิงจนตายแล้วเนี่ย นี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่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  วิ่งไปฮะวิ่งไปทางนู้นฮะ ชุบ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 แอบ เริ่มคล่องเริ่มคล่อง นี่แน่ โอ้โหขอได้ไหมปืนนั้นอะขอสักอันได้ปะ <laughs> ใครเนี่ยมาช่วยฉันเหรอ เออรู้แล้วโอ้โหไกลไปปะโดดไปจ้ะ เวฟ สุดยอด คือเกมนี้มันพากย์ภาษาไทยด้วยอะ <laughs> เกมเจ๋งเนอะ คือเท่าที่เล่นมานะมันก็มันดีนะ คือแบบว่ามันเป็นเกมที่แบบเล่นแบบแก้เครียดดีอะ อ้าว ผ่านด่านด้วยปริมาณเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปขึ้นไปนี่ไม่ถึงนะ เย้ เห็นไหมได้โทเค็นด้วย นี่เล่นง่ายมากนะคะ ผ่านแล้วมาเป็นบอสอันที่สองแล้วนะคะ เอาไว้ค่อยเล่นทีหลังกันเดี๋ยวมาให้ดูโหมด อื่นๆให้ครบก่อนเนาะ นี่โหมด casual นะคะ โหมด casual โหมด casual ก็ ยังไงนะลืมละ โหมด casual โหมด casual นี่แน่หูเป็นไง เป็นไง เฮ้ย นี่ไม่ธรรมดาเนี่ย ยิงแล้วได้เพชรค่ะ โหมด โหมดนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อีนั่นหัวโต อีคนข้างหน้าเรามันหัวโต อยู่ไหน อยู่ไหน ไปไหนละ นี่มาฐาน มาฐานเลยค่ะ มาฐาน มาฐาน เป็นไงล่ะ มาฐาน มาฐาน เอ้ย อย่าเอือ คือถ้า <laughs> มันมีระดับอยู่เห็นข้างบนไหม มันมีระดับ คือถ้าเรายิงค่า <laughs> คือถ้าเรายิงฆ่าใครไปเรื่อยๆแล้วแบบ คือถ้าเราเก่งใช่ไหมฆ่าได้เรื่อยๆใช่ป่ะหัวเราจะโตขึ้นโคตรห่า นี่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 หัวฉันโตแล้วแน่เลยเหมือนหีหัวอีเนี่ย <laughs> หัวโตโต ไม่ละคือยิ่งโตอ่ะมันก็ยิ่งยิงง่ายเลยนึกออกปะ หัวใหญ่เป้าใหญ่ไง นี่เป็นไง ตอนนี้หัวฉันอยู่ระดับสองแล้วนะ นี่ถ้าฉันยิงได้อีกคนนี่หัวฉันจะโตนะจะโต นี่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 อยู่ข้างหลังชาวบ้านเนี่ย เอ้า อยู่ข้างหลังทำไมไม่ยิงคนที่อยู่ข้างหน้าวะ อาจจะเป็นเพราะว่าหัวเราใหญ่ไง นี่ไงนี่นี่นี่อีนี่ อุ้ย หัวใหญ่มาก หัวใหญ่มาก นี่นี่นี่ซุ่มซุ่มยิงมันตรงนี้ ยิงมัน อ้าว นี่แน่ เป็นไง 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 เฮ้ย หยิบปืนคนอื่นก็ได้นะ จริงๆแล้วอะอ้าว ใครวะ เฮ้ย ดูอีนี่หัวโตมาก เฮ้ยลุง โอ้โห นี่ อะไรอะไป <laughs> ไปทำอะไรมาเนี่ย หัวโตขนาดนี้ ฮาดีนะ อีโหมดเนี้ย casual ใช่ไหม เออ casual ก็ฮาดี สนุกดีนะ เกมนี้มันเจ๋งจริงนะคะ แล้วก็บอกเลยว่า ไม่มีโปรด้วยอ่ะ เออ ดีอ่ะ คือถ้าสมมติมีโปรใช่ป่ะ มันก็จะเป็นแบบโปรล็อกเป้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันก็คงเซ็งๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้เนี่ยค่อนข้างใช้ฝีมือมากกว่าใช้เงิน ดูท่าทางแล้วนะ ก็ เลอค่าอยู่ อืม คือมีตังค์อย่างเดียวไม่ได้ มันต้องแบบยิงเก่งด้วย ดูอย่างความกากที่กูเล่นเมื่อกี้ดิค่ะ <laughs> ไม่ได้เรื่องเลย คือจริงๆแล้วอันเนี้ยอัดด้วยอัดด้วยมือถือที่แบบเป็นเล็กลงมาหน่อยไง ปกติเล่นด้วยแท็บเล็ตไง มาดู challenge บ้างนะคะ อันนี้เป็นอีกโหมดหนึ่งที่ชอบมาก กูชอบเล่นอันนี้ที่สุดแหละ มันเป็นโหมดแบบ เดินไปแล้วก็ยิงซอมบี้ไปเรื่อยๆอ่ะ
ได้ติดจากหน้าผาสายฟ้าแล้ว เริ่มปฏิบัติการล่าอินทรีเลย
นี่นี่นี่เราก็เดินไปตามทาง
ระวัง
เอ้ย ตกใจ <laughs> เราก็เดินไปตามทางใช่ไหม แล้วมันก็จะมีซอมบี้ออกมานะคะ ซึ่งเราก็ต้องยิงซอมบี้พวกนี้นะคะ จุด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 แล้วมันง่ายมากคือยืนอยู่เฉยๆ แล้วก็แบบ กวาดปืนไป กวาดปืนไปยิง ยิงไป ยิงไปเรื่อยๆ จึ๊บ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 เล็งบนบนไว้นี่มันจะได้โดนหัว คะแนนเราอยู่ด้านซ้ายนะคะ เห็นไหมมันมีเพื่อนๆ มีเพื่อนๆอยู่ด้วยในทีมเรานะคะ เขาก็ยิงไป มีกระสุนให้ซื้อไปเรื่อยๆ มีความยิงอย่างเมามัน แบบนี้ ดูดิ ยืนเฉย ยืนเฉย นี่ก็ยิงไปเรื่อยๆค่ะ ยิงไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นภารกิจที่แบบเดินไปเรื่อยๆนะ ซึ่งดีอะ เล่นง่ายมากอันเนี้ยชอบ คือมันไม่ต้องเดินมากเห็นปะ เออ มันก็เดินมาหาเราให้เรายิงไปเรื่อยๆแบบนี้ <laughs> โคตรสบาย นี่มันเกมยิงจริงหรือเปล่า บอกแล้วเกมเขาดีไง ไม่มีโปรนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างสมดุล เกมนี้ค่อนข้างสมดุล
ด้านหลังซอมบี้เอ็กซ์มีทางอยู่เร่งกระหน่ำโจมตีมัน
ก็จากเท่าที่เล่นมานะก็ค่อนข้างสมดุลพอสมควร นี่ ปึ๊บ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 นี่เห็นป่ะ เห็นตัวแดงๆป่ะ คือถ้าเรายิงให้มันขึ้นเป็นสีแดงอ่ะ มันก็จะแบบเหมือนเหมือนโดน เหมือนโดนแบบโดนเป้าแบบจุดตายอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะตายง่ายขึ้นนะคะ นี่ ชืดชืด headshot ไป headshot ชอบโหมดนี้ <laughs> โหมดนี้เล่นง่ายอะสบาย เฮ้ยเขาปาระเบิดปาบ้าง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  จ้ะ นี่เป็นไงล่ะ เอ้ยยิงอันนั้นดิยิงอันนั้นดิ ปึ๊ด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  ยิงอันนั้นยิงอันนั้น ทำไมเขาไม่ช่วยตูยิงเลยวะมัวแต่ยิงตัวเนี่ยยิงไอ้นี่ดิยิงไอ้นี่ ยิงไอ้นี่ยิงกำแพงเนี่ยยิงกำแพง โอ้โหไม่ช่วยกันยิงกำแพงเลยอ้าวกระสุนหมด กระสุนหมดก็มีให้เติม มีความ โอ้โหมัวแต่ยิง
ตัวใหญ่
จริงเลย แล้วพอเวลาเราเดินใช่ไหมเราก็กดตรงข้างบนนี่นะคะหาเส้นทางมันก็จะเดินให้นะคะ
แล้วรู้ไหม
คือจริงๆตรงเมื่อกี้มันมันจะมีจุดที่บอกว่าให้ทำลายอีเขียวๆเมื่อกี้เออคือคนมันก็ต้องช่วยกันยิงอะไม่ใช่มามัวยิงแต่ตัวซอมบี้เอาแต้มกันอยู่อย่างนี้ นี่แน่นี่แน่ อันนี้มันจะต้องเข้าไปทำลายประตูนะคะเขาก็เลยออกไปข้างนอกกันเดี๋ยวเราเตรียมเตรียมตัว เตรียมตัวออกบ้างออกบ้างว้าวว้ากว้ากว้ากออกมาข้างนอกมาช่วยเพื่อน ออกมาช่วยเพื่อนจุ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 เอ้ยโอ้โหเขียวลอยมาแต่ไกลเบย นี่นี่นี่ยิงโอเคนี่ตรงนี้นะคะต้องต้องต้องยิงซอมบี้เพื่อแบบ ปกป้องระเบิดตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ ยิงซอมบี้ฆ่าซอมบี้ไป จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอเคโอเคช่วยตรงนี้หน่อยช่วยตรงนี้หน่อย นี่ประตูนั้นออกมาจากประตูนั้นยิงยิงอัดประตูไปยิงอัดประตูไปอืมเงี้ย ยิงอัดประตูไปเน่ headshot กันไป headshot headshot มาใกล้ๆก็ได้ยิงไกลเหนื่อย เอาไปโอ้โหถ้าจะจูบหน้า ไปฮะนี่ยิงฮะนี่เชื่อเชื่อเชื่อ ประตูนี้ของข้า ขอเหมานะฮะประตูนี้ฮะเรียบร้อย
ดีมาก ที่เป้าหมาย
แล้วก็กดหาเส้นทางไปค่ะฟึบ ไปเดไปอ้าวไปดิ ไปให้ถึงจุดไปค่ะ หาเส้นทางค่ะ โอเค อันดับตอนนี้อยู่อันดับที่สามนะคะ
ฟังสิ
อยู่อันดับไหนก็เหมือนกันอะจริงๆเอออยู่อันดับไหนก็เหมือนกันนะคะ
ระวังตัว
มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซื้อก่อน ปึ๊บ ใส่กระสุนไว้นะเรียบร้อย เฮ้ยทำไมชุดนายเท่อะทำไมนายใส่สูท อุ๊ยเนี่ยเห็นไหมฟินิกซ์ฟินิกซ์ เท่เนอะ ว้าว ฟินิกซ์ก็มา ฟินิกซ์เล่นไม่ยากนะคะก็เล็งเล็งจุดตายนะคะ พอยิงโดนจุดตายมันก็จะเป็นสีแดงๆเราก็ยิงไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็คอยหลบลูกไฟนี่ คอยหลบลูกไฟนะคะแล้วก็เนี่ยมันจะมีแบบปล่อยปล่อยท่า <laughs> ปล่อยท่า เราก็หลบทางมันค่ะอย่าไปอย่าไปอยู่ตรงที่มันปล่อย อันแน่อันแน่อันแน่ทำไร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  ขอแบบ อันนี้แบบเต็มเต็มได้ปะ โดนไหมเมื่อกี้ เหมือนจะไม่โดน ไม่เป็นไร อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็แรง อันนี้ก็แรงเน่ level up ไป level up กันไป อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเอง จอยิงไปเลย จอยิง เอ้า โดนไฟ โดนไฟ อย่าตายตอนนี้ อย่าตายตอนนี้ นี่ฮะ เกือบแล้วฮะ เกือบแล้วฮะ นิดเดียว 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 เออ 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 ชนะแล้ว เรียบร้อย อันดับสาม โอเค เราจะเปิดได้อะไร ฟืบ อะไร คือมันต้องเก็บอะ ถ้าสมมุติว่าเราเก็บอะไรครบหกสิบอันนะคะ เราก็จะได้อีปืนเนี้ยถาวรมานะคะ challenge นะ challenge ชอบชอบ challenge อันนี้ก็ดีมาก เล่นสนุกดีนะคะ แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะด้วย อืม แล้วก็แต่ละวันมันก็จะมีภารกิจใช่ไหม ตอนนี้ login เข้ามามันก็จะได้ของนะคะ มีความเลิศ เนี่ยได้เพชรมาเต็มเลย System Message Read all ไป นี่ได้ของมาเต็มเลย เพชรอีกแล้วได้ อี เอ็กซ์ พี มาด้วย ว้าเลยค่ะ มีเพชรเท่าไหร่แล้วเนี่ย สองร้อยแล้วว่าได้ง่ายมากเลยนี่ไม่ได้เติมนะ เออ อันนี้คือไม่ได้เติมเลยอะ เราก็แบบ ได้ง่ายมาก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูใส่ของยังไม่ครบนะ เดี๋ยวเข้าร้านค้าไปดูก่อน เนี่ยเห็นป่ะมันก็จะมีปืนนะคะ ถ้าสมมติว่าใครแบบอยากได้ปืนเจ๋งๆสวยๆนะคะ ก็เข้ามาเลือกเอาได้ในนี้ มาซื้อได้ในนี้ ซึ่งปืนมันก็จะแบบสวยงาม <laughs> ดูมีพลั่ว นะ เดี๋ยวเมื่อกี้พี่กู ไม่ได้ใส่ เหมือนจะไม่ได้ใส่เกราะ อ่ะ ไม่ได้ใส่เกราะนะคะ นี่ มีเกราะขายอยู่ อืม ใช้เพชรอะ ยังไม่อยากใช้เพชรเลยอะ แล้ว อยากได้เกราะ ใส่เกราะน่าจะเก่งขึ้นปะ มี grenade ไหม grenade เมื่อกี้ มันยังใส่ มันยังมีที่ให้ใส่ ระเบิดได้เห็นไหมเนี่ยข้างล่างนะคะ มันจะมีที่ให้ใส่ระเบิดได้อยู่ เพราะฉะนั้น ซื้อระเบิดดีกว่า นี่ flashbang นะคะ เป็นระเบิด flash เก้าพัน เรามีอยู่ หกหมื่น เลิศ จัดไป จัดไป สามสิบวัน แฮ่ ได้ระเบิดมาแล้ว เอ๊ะ เอาใส่ยังไงอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ นี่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  equip เนี่ย โอเค เหลืออีกช่องหนึ่ง อีกช่องใส่อะไรได้บ้าง smoke ใส่ไปเลย อย่าไปรอช้า เฮ้ย อาร์ พี จี เหรอ เรามีแล้วป่ะ smoke แล้วกันเนาะ smoke นี่ smoke ก็ต้องมี เอาให้ครบถ้วน จัดไป เอาอยู่ไหนเนี่ย ใส่ใส่ใส่ นี่ smoke ค่ะ นี่ ครบแล้วระเบิด ครบเบย ส่วนพวกปืนอะไรเงี้ยมันก็อัปเกรดได้นะคะ คือ นี่มีสร้อยด้วยเหรอ จิวเวลรี่ เห็นมีเลย มันอัปเกรดได้ด้วยนะคะ ให้ปืนมันแบบเก่งขึ้น แล้วก็เนี่ย พอเล่น พอเล่นกิจกรรมเล่น quest อะมันก็จะได้มา นี่มีปืนทองด้วยนะ เลิศไหม ว้า นี่นี่ชอบอันนี้ชอบอันนี้ นี่นี่นี่ นี่ปืนนี้สวย เฮ้ยอะ สวยอยู่นะ ก็เอามาใช้ได้อยู่นี่ตอนนี้เหลืออีกห้าชั่วโมง <laughs> ได้มาฟรีได้มาฟรี เออ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีตังค์ซื้อนะ แต่ก็แบบมันก็ต้องใช้ฝีมืออยู่ดีนะคะ สำหรับเกมนี้เนี่ย คือถ้ายิงไม่โดนมันก็กากปะ นี่นี่นี่ตรงนี้นะคะ คือที่บอกเมื่อกี้ว่าถ้าเราไปเล่นตามโหมดต่างๆอ่ะ แล้วมันก็จะได้จิ๊กซอว์มาแบบนี้นะ ถ้าสะสมครบหกสิบแล้วก็จะได้อีปืนนี้มา ซึ่งมันง่ายมาก เพราะว่าส่วนใหญ่พอเราเข้าไปเล่นอ่ะ มันก็จะได้ทุกครั้งแหละ ก็เล่นไม่กี่ทีอะเนาะ เล่นหกสิบรอบอะ ในหกสิบรอบก็ได้ปืนมาใช้ถาวร เลิศปะล่ะ ผู้หญิงอ่ะ <laughs> อยากได้ผู้หญิงอ่ะ เนี่ยเนี่ยมันมีผู้หญิงค่ะ แต่ มันต้องใช้ หูเจ็ดวันสองเก้าเก้า โอ้โห แต่มีความเอ็กเซ็กซี่ นมสะบะระหึ่มมาก เฮ้ย สวยหวาน ใส่สั้นไปอีก อื้อหือ มันน่าจริง <laughs> มันน่าเอามาเล่นจริง เลอค่าเนอะ เออ แต่ว่าเก็บเงินไว้ซื้อระบงระเบิดดีกว่านะคะ ก็ประมาณนี้ ไปเล่น challenge ต่อดีกว่า <laughs> ชอบชอบ ชอบเล่น challenge เออ หนุกดี แต่มันมีหลายอันด้วยนะ มันไม่ได้มีแค่อี มันไม่ได้มีแค่ซอมบี้นะคะ มันก็มี Giant City อันนี้มันก็จะแบบเหมือนมีบอสมาเรื่อยๆ เราก็ยิงไปเรื่อยๆ แบบเมื่อกี้เล่นง่ายค่ะ แล้วก็ level up เร็ว ถ้าสมมุติว่าจะเล่นเอา up level นะ เล่น challenge Crossfire Legends ค่ะ สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมยิงยิงในมือถือนะ ก็มาเล่นกัน มาเล่นกัน add เข้ามาได้ พี่กูใช้ชื่อว่า Kukku นะคะ ในนี้มัน add friend ได้นะ คนพวกนี้ก็พี่กูก็ไป add มาแบบนางเล่นเก่งก็ add <laughs> <laughs> ประมาณนี้ search คำว่า Crossfire Legends ค่ะ เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android หรือว่าถ้าใคร เอ่อ ถ้าใครไม่รู้ว่า หาไม่เจอหรืออะไรเงี้ย หรือว่ามีแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นเกมไหน เดี๋ยวพี่กูเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะ ก็โหลดมาเล่นกันนะคะ อืม สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันนะฮะ ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่เคยกดติดตามกันฝากกดติดตามใต้คลิปด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับเกม Crossfire Legends ไปแล้วฮะ บ๊ายบายฮะ
เพื่อสวรรค์
<laughs> นางพูดภาษาไทย
รับทราบหัวหน้า
ว้า อะไรบ่นอะไรเนี่ย กดที่ตัวนะคะ กดที่ตัวมันจะพูด <laughs> ทำไมหน้าตาไม่เหมือนกันแล้วเสียงเหมือนกันวะ
ต้องเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว
ไปแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้า